ไปคนเดียวไม่เหรอ
นั่นแหละ
โยนเลยทอเต่าเลย
เออทอยไปเลยชั้นยี่สิบ เออสูงสูงเลย ว้าว
ระวัง
หนึ่งหนึ่ง จะหกแล้วอะไรมาก่อน
อันนี้มันมีอะไรในใจ
มันไส้ไงน่ารักใช่ไหม
อาทีมเอ
บังอาจแย่งที่โหลจากเราไป
พี่เฮาพี่เฮา
เราเลือกอะไร
มีช้างกับหมู
เอาช้าง
ช้าง
หมูน่ารักกว่า
หมูน่ารักกว่า
เอาเสียว
แต่เรียกพวกเดียวกันละสิ
เฮ้ยระวัง
อย่าเพิ่งเยี่ยมอย่าเพิ่งเยี่ยม
สาม
สามครับเอาวางที่เลขสามเลย
โดนไอ้ขี้หมูแน่เลย
และสี่ค่ะ
อ่ะติดตาด้วยอ่ะสุดท้าย
หมูน้อยน่ารัก
อะไรก็อร่อยน่ารัก
เดี๋ยวนิดนึง
อะไรก็อร่อย
หน้าหน้า นะคนหล่อทำอะไรก็ดูดีอ่ะ
ลองพี่ลองทำดิลองทำดิ
อย่า อายแต่เมื่อวานแล้ว
นะ
ไม่ทำยังน่าเกลียดเลย
พี่เป้
โอ้ไม่ตรงกันเลยนะครับ ไม่มีเลขตรงเลยสี่
สี่
หางงู
อ่ะ
อ่า ถ้าพร้อม